จริงๆแล้วตอนกูมารอบที่แล้วอะขโมยกลับไปบ้านไป <laughs> รอบนี้กูต้องขโมยอีก
ขโมย
เพราะเขาแจกฟรีเราเอากี่อันก็ได้ถูกละ
ขโม ขโมยเออ
เอาจริงเนี่ยอยากลองแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศว่าอารมณ์แบบนอกสถานที่อะให้ลุ้นหน่อยไงแบบมีหมอฟังอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยไหนดูดิ เออ ไหนดู จ๋า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพ
สวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮนะครับผมวันนี้นะครับผมพาศรีภรรยาของผมนะครับมาทำการเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ wax ขนสมอยนะครับหรือเรียกว่าเป็นเอ่อเลเซอร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยครับผมผมมีกิจกรรมเอ่อที่คู่รักเขามีกิจกรรมกันอ่ะก็คือผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับผมอ่ะเบลอนะครับผมแล้วทีเนี้ยขนมอยคือมันไปพันกับจมูกขนมันดึงกันอ่ะมันก็ดึงกับขนจมูกของผมอ่ะแล้วก็ดึงไปดึงมาแบบมันมันเยอะกันเหมือนมันชักกระเยอะกันอ่ะผมก็เลยเออเฮ้ยรู้สึกแบบเจ็บว่ะก็ทะเลาะกันสรุปแฟนผมก็โทษว่าขนจมูกผมมันยาวไปผมก็เถียงกับแฟนว่าขนมอยเขายาวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยจะมาปรึกษาทางด้านเรื่องนี้ครับมันจะมีวิธีพอที่จะทำให้แบบศรีภรรยาของผมเนี่ยกลับมาเด็กอีกครั้งหรือเปล่าครับของคุณหมอ
จริงๆก็คือเลเซอร์ของเรานะคะ จะใช้เป็นเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ซึ่งของเราจะดีกว่าเลเซอร์ตัวอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าสามารถลงลึกถึงรากถึงโคนนะคะ
อ๋อ
ได้มากถึง
อ่า
หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตรประสิทธิภาพการเห็นผลก็เลยจะชัดเจนกว่าแน่นอนค่ะ
อ๋อ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่ยังไม่เคยมาทดลองใช้นะครับสามารถมาทดลองใช้บริการที่ gangnamclinic นะครับผมก็คือเป็นเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีนะครับทุกสาขานะครับอย่าลืมนะครับผม add ไลน์และรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับผมเพราะอะไรนะครับผมถึงมาที่นี่ก็คือรอบที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปของแจ็คแปปโฮนะครับ ที่มาที่นี่ก็คือผมเนี่ยมาลบรอยสักนะครับโอเคอะแล้วก็เห็นพวกเน็ตไอดอลคนดังอะไรมาเราก็อยากดังบ้างไงเออเห็นคนดังมาเน็ตไอดอลไอดอลอะไรเงี้ยทักทายกล้องหน่อยสิครับที่รัก ตัวเองจะกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะครับดึงหน้าซะด้วยก็คือผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าจริงๆอะผมคบกันมาเนี่ยหลายปีแล้วแต่ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับโอ้โหน้องๆไม่ได้ว่าไม่เคยเห็นนะหมายถึงว่ายังไม่เคยเห็นของเขาตอนเด็กๆอะครับตอนนี้เราจะมา repair นะครับให้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะครับอันนี้อันนี้ สวัสดีครับโอ้โหก็คิดดูครับสาวๆยังขอถ่ายรูปกับผมนะครับคิดดูเอาเหอะ น่ารักจริงอะวันนี้น้องมาทำอะไรอะครับ
ก็ทำเป็นตัวซิกแพคแล้วก็ตัวเลเซอร์
โอ้โหมีขนาดนั้นเลยเหรออันนี้น้องไม่ได้เซ็ตใช่ไหมนี่เป็นลูกค้าที่นี่เลยเนาะโอ้โห
เพิ่งออกมา
คือว่าน่ารักทะลุแมสอะครับโอเคงั้นเดี๋ยวตัวเองรออยู่นี่นะเดี๋ยวเขาไปส่งน้องก่อน ไม่ใช่เหรออ๋อถ่ายรูปเฉยๆนะครับอ๋อโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาโคตรเข้ากันเลยอะโหดูน้องสวยทะลุแมสเลยดูมีไอจีไหมครับคุณน้อง
มีค่ะ
เอาไม่บอกเลยครับเดี๋ยวมี
Foreign ซี เอ็น เอส อาร์ ค่ะ
เราหลอกถามไอจีแล้วเดี๋ยวเราทักไปจีบกันนะครับโอ้โหทั้งนั้นที่มีศรีภรรยาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหไหนๆก็มาละขอกินหน่อยแล้วกันเอาเป็นรสผลไม้รวมแล้วกันเนาะ โอ้โหเฟี้ยวอ่ะ จะได้เลย
กินสไตล์แจ็คแปปโฮ
ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะ
กินสไตล์แจ็คแปปโฮ
ผมมาไม่ให้ฟังก่อนดิ จริง ๆ แล้วตอนกูมารอบที่แล้วอ่ะขโมยกลับไปบ้านไป <laughs> รอบนี้กูต้องขโมยอีก
ขโมยดิ
เพราะเขาแจกฟรีเราเอากี่อันก็ได้ถูกปะล่ะ
ขโม ขโมยดิเออ
โยเกิร์ต เดี๋ยวลอง
ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอเอาอีกรอบเอวเลย
ไม่พอ
เอาไปให้มันครบทุกรสดิ เร็วๆอย่าให้ใครเห็น
พอแล้วพอแล้ว แค่นั้น ตามมาสวัสดีครับคุณหมอครับจริงๆแล้วผมไม่ได้เอาอะไรไปเลย ผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยครับจริงๆเออจริงผมหยิบมาขวดเดียวแล้ว
วันนี้พี่แจ๊คจะให้โมทำเป็นรูปอะไรที่เราคุยกันไว้อะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปคุยกับหมอข้างในเดี๋ยวค่อยไปคุยกับหมอข้างในเดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะผมจะทำแบบว่ายิงเลเซอร์เป็นรูปด้วยเป็นรูปตัวการ์ตูนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าทำรูปอะไร เต้งทำอะไรอ่ะเฮ้ยมึงมาทำงานอาบอบนวดได้ไง จึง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  จึงจึง ไอ้เหี้ยผมจะรั่ว และตอนนี้สีภรรยาของผมนั้นเปลี่ยนชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเป็นชุดก่อนที่จะทำการเลเซอร์สมอยเอาจริงอะอยากลองแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศว่าอารมณ์แบบนอกสถานที่อะให้ลุ้นหน่อยไงแบบมีหมอฟังอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยไหนดูดิ เออ เออ จ๋า โอ้โหตอนนี้ครับมีคุณหมอด้วยนะครับรู้สึกยังไงครับที่รัก
เหมือนโดนหนังยางดีดอ่ะ
โอ้ยคุณหมอผมเห็นผมเห็นชีมแล้วคุณหมอผมไม่เคยเห็นเลยครับคุณหมอว้าวคุณหมอครับผมถามอะไรหน่อยฮะเรายิงเป็นลายทิซุกะโดเรมอนอะไรได้ไหมเออผมงั้นทำเป็นขอเป็นลายทิซุกะได้ไหมเพราะผมอยากเป็นโนบิตะโนบิตะอยากตีทิซุกะครับคุณหมอ <laughs> อย่างนี้คุณหมอก็เห็นจิมมี่ของแฟนผมมาดิใช่ไหมคุณหมออ้าวเนี่ยอย่างนี้แฟนผมก็ขาดทุนนะดิผมก็ต้องดูของคุณหมอคืนนะเนี่ยจะได้หายกันไงเพื่อนๆว่าไหมครับ
เพราะว่าถ้าคุณหมอเห็นของพี่แจ๊คอะคุณหมอคุ้มนะ เพราะว่าเหมือนได้ไปเที่ยวอเมซอนอะ
ใช่ใช่ใช่คุณหมอเจอนาคอนด้า
ได้ไหม หมายถึงว่ามันรก
Later.
คุณหมอผมสอบถามหน่อยงั้นทีนี้คุณหมอก็เคยเห็นของคนอื่นหลายคนแล้วดิครับเนี่ย
หลายคนเลยค่ะ
ผมต้องขอดูของคุณหมอนะครับเนี่ยขออนุญาตคุณหมอนะฮะได้ไหมครับก็มีคุณหมอมีแฟนผมแล้วก็มีผมเนี่ยสามคนเนี่ย
ถ้างั้นต้องยิง
เนี่ยแล้วเป็นห้องเงียบๆด้วยครับดูเลยครับท่านผู้ชมครับดูบริเวณรอบห้องครับเป็นห้องเงียบๆด้วยครับเนี่ยครับโอ้โห เป็นห้องเงียบๆด้วยครับตอนนี้ก็มีแฟนผมนะครับแล้วก็ผมนะครับแล้วก็ คุณหมอนะครับสามคนนะครับผมว่าคุณหมอครับเราต้องมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกด้วยกันละมั้งผมว่าเนี่ย โอ้คุณหมอแหกเลยเหรอครับคุณหมอคุณหมอแหกข้างเลยครับคุณหมอทะเลียงเฉียงทะเลียงซ้ายครับ ผมเห็นนะคุณหมอทะลวงเฉียง
อันนี้โมว่าแบบว่า เย็นมากกว่า
ไม่แสบเหรอ
ไม่แสบ
ใช่ ไว้ราคาลดราคาเกิน
จริงเหรอ
ใช่ของเรามีโรงเย็นไง
อ่ะแล้วคุณหมอเคยทำของผู้ชายไหมมีแบบว่าแข็งอะไรมีไหม มีไหมคุณหมอ
ก็มีบ้าง
ถามจริงถามจริงอันนี้ผมถามเป็นความรู้ไงคือแบบมีมีผู้ชายมาทำด้วยไหมอุ้ยมีผู้ชายมาทำแล้วแข็งด้วยเหรอถามจริง
ก็มีบ้างเป็นบางคน เป็นบางคนก็จะสะดุ้งนิดนึงแต่สักพักหนึ่งก็ชิน
แล้วคุณหมอตกใจไหมครับเวลาเจอแล้วแฟนคุณหมอเขาว่าไหมอ่ะเวลามาทำ
ชินแล้วค่ะ ไม่ว่า
ไม่ว่าใช่ไหม
เป็นงาน
อ๋อเป็นงานโอ้เป็นหมออะไรก็ต้องเก่งกันนะบางทีก็ต้องศึกษามานะแต่หมอเห็นของเราก็ต้องตกใจกันบ้างแหละว่าโอ้โหแม่งไม่เคยเจอเมซอนอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอนาคอนดา
บางคนบอกว่าเจ็บเจ็บแบบเห็นมาทำอะเนี่ยทำหน้าทำตาแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่ามันไม่เจ็บขนาดนั้นไง
บอก เออ ใช่เหรอ
หรือว่าเขาโดนมาเยอะ
เอาถ้าว่าสักสักลายเนี่ยอันนี้ไหนเจ็บกัน
สักลายกันนี้เหรอ
เออ
สักเจ็บกว่าเยอะ
สักเจ็บกว่าเสร็จแล้วครับคุณหมอ เรียบร้อยใช่ไหมครับมีแถมไหมครับคุณหมอแถมของผมได้ไหมครับคุณหมอเนี่ยผมอยากแถมครับคุณหมอคุณหมอครับตอนไอ้ห้องนี้ผมถามก่อนคุณหมอครับห้องเนี้ยมีกล้องไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับอ๋อ โอเคครับขออนุญาตคุณหมอออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะคุณหมอออกก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวล็อกก่อนนะครับ
เนียนจริงอันนี้ไม่ได้โม้นะ
ที่กูให้หมอออกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ กูอยากลองกับมึงว่ะแบบว่าเพิ่งเปิดเลยแล้วห้องไม่มีกล้องด้วยว่างๆถือกล้องไว้ และเรื่องราวก็กินเวลาผ่านไปสองชั่วโมง แทน แว็กซ์มอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือเราจะมาสัมภาษณ์และถามความรู้สึกของสิ่งภรรยาของเรานะครับอ่าทำมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับโล่งไหมรู้สึกโล่งไหม
โล่งนะ
ถามหน่อยว่ากลับไปจัดต่อป่ะเห็นเนี่ย
จัด
ถามจริงเราต้องไปกดกดเติมหน่อยกวางเลี้ยวหลังอะไรเงี้ย
เดียวตรงขอบที่มันแบบโกนไปแล้วเลเซอร์ไปแล้ว
หาอะไรโมมจะให้กูเลียตรงขอบที่โกนไปแล้วเหรอ พี่ครับมันจะให้ผมเลียตรงขอบที่ไอ้ที่ไอ้เนี่ยไปอะครับที่แว็กไปอะเพิ่งเสร็จแต่เมื่อกี้เขาจะให้ผมกดขอบเลยอะคิดเอาเหอะโอ้โหอันนี้คือใช้งานได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ต้องพักเลยใช่ไหมครับเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมไอ้นี่ไปแล้วผมดันไปในนั้นละหนึ่งเดี๋ยวที่รถอีกหนึ่งเป็นสอง แต่เป็นสองเลยแล้วก็กลับบ้านไปเป็นสามกว้างเลี้ยวหลังนะพี่แล้วก็ เอ่อ doggy อะไรพวกนี้นะอย่าลืมนะครับผมสำหรับลูกค้าใครที่มานะครับ add ไลน์ไปนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าขออนุญาตไปจัดก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
น่ามึงก็จะเน้นแต่ตรงนี้อ่ะ
เจอกูแน่